สวยและเก่งเบสรักษ์วนีย์ออกรถหรูคอหวยแห่จดเลขทะเบียน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่เก่งมากเวอร์ อย่างเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนโตของสมรักคำสิงห์ที่ก่อนหน้านี้สาวเบสก็ประสบความสำเร็จ ทั้งซื้อบ้านสองหลัง ซื้อรถ และใช้หนี้ให้ครอบครัวได้หมดแล้ว เธอก็เดินหน้าทำงานต่อไปเพื่อเก็บเงินและมีเงินให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบาย ล่าสุดสาวเบสปังไม่หยุดจริงๆจ้า เมื่อทราบว่าเธอนั้นได้ทุ่มเงินออกรถหรูโดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมบอกว่าโดนแกล้งอีกแล้ว พี่ตรงบุกถึงเตียงลงมาเจอรถใหม่มาส่งเฉยเลย ไหนบอกยังไม่ได้ไง ติดตามชมในคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามเบสมาตลอด รถคันที่สามจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทุกคนที่ดูคลิปของเบส ทุกยอดวิวยอดไลค์ยอดติดตามมีความหมายกับเบสมากจริงๆ อยากขอบคุณทุกคนให้ครบทุกคนมากๆ แต่หวังว่าโพสต์นี้จะถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ รัก ขอบคุณครอบครัวด้วยที่แกงได้น่ารักมาก ขอบคุณพี่ตรงๆที่อยู่ข้างๆหนูในทุกๆความสำเร็จ หรือหนูเจอปัญหาอะไรหันไปข้างๆก็มีพี่อยู่เสมอเลย ขอบคุณนะคะ รักคุณชายนะ วงเล็บฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกับคนเก่งจำนวนมาก